สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup อาหารเช้านะครับคือหัวใจสำคัญของการเริ่มต้นวันใหม่เลยนะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยมีเวลาในการเตรียมทำอาหารใช่ไหมครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเมนูอร่อย ๆ ที่ทำจากข้าวโอ๊ตด้วยกัน 3 เมนู ทั้งมีประโยชน์สารอาหารเพียบอิ่มนานด้วยนะครับ และที่สำคัญใช้เวลาทำไม่ถึง 15 นาทีเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ เรามาเริ่มต้นด้วยเมนูที่1นะครับข้าวโอ๊ตเทมเป้ย่างกับผัดผักนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยให้เราเตรียมผักกันก่อนเลย ก็ใครมีผักอะไรก็ใช้ได้เลยนะครับในตู้เย็น อย่างผมเนี่ยมีหอมหัวใหญ่ มีต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็ใช้ผักโขมที่แช่แข็งนะครับ พอดีว่ามีติดอยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็ใครมีของสดหรือว่าเป็นผักโขมแบบสดก็ยิ่งดีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำหุงข้าวโอ๊ตกันนะครับ ในสูตรนี้เนี่ยผมใช้แบบ old fashion oat นะ เป็น roll oat แล้วก็ เป็นข้าวโอ๊ตแบบเต็มเม็ดนะครับ มันจะมีความเหนียวหนุบหน่อย แล้วก็ใช้เวลาต้มนานนิดนึงนะครับ ผมใช้ข้าวโอ๊ตอยู่ที่ครึ่งถ้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันอิ่มกำลังดีนะ ส่วนใครที่ทานจุก็ใส่สัก3/4ของถ้วยได้เลยนะครับ ผมเติมน้ำเปล่าลงไปอีก1ถ้วยนะครับ แล้วก็ต้มเขาจนนุ่มแล้วก็สุกดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยตามชอบเลยนะครับ ตรงนี้ปรับรสได้เลย ความข้นความเหลวของข้าวโอ๊ตนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะครับ เติมน้ำเยอะหรือเติมน้ำน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ชอบได้เลย ใครอยากได้อารมณ์เหมือนริซอตโต้ก็ใส่น้ำน้อยลงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบอารมณ์เหมือนข้าวต้มเลยเนี่ยก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราหุงข้าวโอ๊ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตักเขาใส่ชามพักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็มาทำผัดผักกันนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยการผัดกระเทียมหอมหัวใหญ่กับน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ผัดจนเขาเริ่มมีความหอมมีความใสขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมญี่ปุ่น ผักโขม หลังจากนั้นผมจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมันงาเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะครับ ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็สุกดีนะครับ แล้วก็ตักลงใส่ชามได้เลยนะครับ และอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือผมเอาเทมเป้นะครับ เป็นเทมเป้เลนทิลสำหรับเพื่อนๆที่มีเทมเป้ชนิดอื่นเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เอามาจี่ในกระทะทั้ง2ด้านนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบน้ำมันก็ไม่ต้องใส่น้ำมันจี่เลยนะครับ สามารถจี่แบบ แห้งๆได้เลย แล้วก็ใช้เป็นกระทะนอนสติ๊กก็ได้นะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับ มันจะทำให้เทมเป้เรามีรสชาติมากขึ้น แล้วก็ตักใส่จานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูข้าวโอ๊ตเทมเป้และผัดผัก เมนูที่2ครับข้าวโอ๊ตผัดฟองเต้าหู้เทริยากิ เริ่มต้นด้วยการหาผักที่มีอยู่ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับเราจะสะดวกแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ขอให้เป็นผักที่ไม่มีกลิ่นฉุนมากแค่นั้นก็พอนะครับผมใช้ข้าวโพดอ่อนแครอทหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับต้นหอมญี่ปุ่นกับหอมใหญ่เนี่ยเข้ากับซอสเทริยากิมากๆเลยนะครับเราก็หั่นผักเตรียมไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พักไว้หลังจากนั้นเนี่ยผมจะเพิ่มโปรตีนด้วยการใช้ฟองเต้าหู้สดนะครับเนี่ยจะสะดวกมากๆเลยนะครับมีแบบแช่แข็งแล้วก็สามารถเก็บได้นานด้วยเพื่อนๆหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตโซนพวก ของแช่แข็งโซน freezer กันได้เลยนะครับหั่นฟองเต้าหู้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็พักไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมสับกระเทียมไว้1กลีบด้วยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะมาหุงข้าวโอ๊ตกันนะครับผมใช้ข้าวโอ๊ตครึ่งถ้วยเหมือนเดิมแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป1ถ้วยนะครับปรับความข้นความเหลวแล้วก็ความสุกได้ตามชอบเลยนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยจะชอบให้เขามีการแตกปลายเล็กน้อยแล้วก็อมน้ำเยอะๆนะครับมันจะทำให้เคี้ยวง่ายแล้วก็กินแล้วคล่องคอดีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเหมือนเดิมเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับหลังจากที่ข้าวโอ๊ตได้ที่แล้วเราก็เทใส่ชามพักไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วเราก็ผัดกระเทียมกับหอมแครอทจนเขาเริ่มสุกแล้วก็นุ่มดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่ผักที่เหลือลงไปหากรู้สึกว่าแห้งเกินไปแล้วก็ผักยังไม่ค่อยสุกนะครับผมแนะนำให้เติมน้ำลงไปเล็กน้อยแล้วก็มันจะทำให้น้ำที่เราใส่ลงไปนะครับมันก็จะทำให้เกิดไอน้ำขึ้นมาทำให้ ผักของเราเนี่ยสุกง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ฟองเต้าหู้ที่หั่นเตรียมไว้ลงไป เราก็จะปรุงรสด้วยซอสเทริยากินะครับสำหรับใครที่ไม่มีซอสเทริยากิเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูวิธีการทำก่อนหน้านี้ได้นะครับผมได้เคยทำไว้และเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ทำง่ายมากๆนะครับแล้วก็สามารถทำเก็บไว้ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับเป็นซอสที่สะดวกแล้วก็กินกับผักได้หลากหลายมากเลยนะครับ โรยงาด้านบนเล็กน้อยนะครับเพิ่มสารอาหารแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับจานด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวโอ๊ตผัดฟองเต้าหู้ซอสเทริยากิ และเมนูที่3นะครับเป็นเมนูที่ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าเขาเนี่ยมีรสชาติเหมือนริซอตโต้เลยนะครับก็คือเมนูข้าวโอ๊ตซอสเห็ดและผักโขมนะครับเริ่มต้นด้วยการเตรียมเห็ดก่อนนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมใช้เห็ดชิเมจิขาวแล้วก็ชิเมจิดำนะครับสำหรับใครที่มีเห็ดชนิดอื่นเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ซอยหอมใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณ30กรัมถึง40กรัม แล้วก็กระเทียมสับ1กลีบ ตั้งหม้อใส่น้ำมันมะกอกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะถึง 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่กระเทียมแล้วก็หอมใหญ่สับ ผัดจนเขานุ่มเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปผัดตามลำดับนะครับ หลังจากที่เห็ดเรานุ่มแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักโขมที่ผมมีเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่จะบอกว่าเวลาใส่ผักโขมลงไปนะครับ มันเข้ากับซอสที่เราจะทำกันมากๆเลยนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย เติมนมถั่วเหลืองประมาณ 1 ถ้วยถึง 1.5 ถ้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถค่อยๆเติมได้นะ แล้วเราก็ใส่ข้าวโอ๊ตประมาณครึ่งถ้วยลงไปนะครับ แล้วก็เคี่ยวเขาจนเขาเริ่มสุกดีนะครับ ปรับความสุกของเราได้ตามชอบเลยนะครับ หลังจากที่ข้าวโอ๊ตสุกแล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย Nutritional Yeast ในตัว Nutritional Yeast นะครับ จะมีวิตามิน B12 ด้วยนะครับ แล้วก็มีรสชาติเหมือนชีสมากๆเลย ในสูตรนี้เนี่ยผมมีผงซุปเปอร์ฟู้ดอยู่นะครับ ซึ่งเป็นผงผักโขมลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเด็ดมากๆ ผมชอบมากๆ แล้วก็กินเป็นประจำเลยนะครับในจานนี้นะครับเราสามารถเพิ่มความกรุบกรอบได้นะครับ ด้วยการใส่บัควีทอบกรอบนะครับ มันก็จะทำให้เรามีเนื้อสัมผัสที่มากขึ้นในจานนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูข้าวโอ๊ต3เมนูด้วยกัน ใช้เวลาทำไม่นานเลยนะครับ ใช้ผักที่เหลือๆอยู่ในตู้เย็นเนี่ยมาทำอาหารอร่อยๆได้เหมือนกันนะครับ สารอาหารเพียบอิ่มนานแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่สงสัยขั้นตอนการทำต่างๆ หรืออยากให้ผมทำเมนูอะไร create เมนูอะไรให้เนี่ยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมคอยอ่านแล้วก็คอยตอบให้กับเพื่อนๆอยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Vegan Startup Thailand ใน Facebook ด้วยนะครับ เราสามารถส่งการบ้านพูดคุยกันถามตอบกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ